คุณเคยแอบรักใครสักคน จนรู้สึกว่าเขากลายเป็นทั้งโลกของคุณไหม แต่ปัญหาคือ เขาไม่เคยรู้เลยว่าคุณพิเศษแค่ไหน วันนี้ ฉันจะบอกคุณว่าทำยังไงให้เขาหลงคุณจนถอนตัวไม่ขึ้น อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะสิ่งเล็กๆที่คุณไม่เคยสังเกต อาจเป็นกุญแจที่เปลี่ยนเขา จากมองข้าม ให้กลายเป็นมองคุณคนเดียว พร้อมหรือยัง 1. การเป็นตัวของตัวเอง คือหนึ่งในคุณค่าที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างความรักหรือความสัมพันธ์กับใครสักคน เพราะมันคือหลักฐานของความจริงใจ ความมั่นคงทางอารมณ์ และการยอมรับในตัวเองอย่างลึกซึ้ง หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการเป็นตัวของตัวเองคือการแสดงออกทุกอย่างตามใจคิด พูดอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้โดยไม่แคร์ใคร ซึ่งในความจริงแล้วไม่ใช่ การเป็นตัวของตัวเองในเชิงลึกหมายถึงการยืนอยู่บนพื้นฐานของตัวตนโดยไม่ต้องปรุงแต่งหรือสวมหน้ากากเพื่อให้ใครมารักเรา เป็นการรู้ว่าเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร มีค่านิยมแบบไหน และกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ละทิ้งตัวเองเพียงเพื่อจะให้ใครบางคนยอมรับ ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันจากสังคม สื่อ และภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้น การเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หลายครั้งเราเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูน่าสนใจขึ้น เพื่อให้เหมาะกับสิ่งที่อีกฝ่ายอยากเห็น แต่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความไม่จริงใจแบบนั้น มักจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าในระยะยาว เพราะเมื่อวันหนึ่งเรากลับมาเป็นตัวเองจริงๆ เราอาจพบว่าอีกฝ่ายไม่ได้ชอบตัวตนที่แท้จริงของเราเลยด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์จึงไม่ยั่งยืน เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากพื้นฐานของความเข้าใจและการยอมรับอย่างแท้จริง ในทางกลับกัน คนที่กล้าเป็นตัวของตัวเองจะมีเสน่ห์ในแบบที่เป็นธรรมชาติ มีความมั่นคงทางอารมณ์ ไม่สั่นคลอนกับคำตัดสินของคนอื่นง่ายๆ และที่สำคัญ พวกเขาจะดึงดูดคนที่ใช่จริงๆ เข้ามาในชีวิต เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้ตกหลุมรักในภาพลักษณ์ แต่ตกหลุมรักในความจริง ความเรียบง่าย และความเป็นมนุษย์ของเราจริงๆ ลองนึกดูว่า ถ้าคุณอยู่กับใครสักคนที่คุณไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องแกล้งชอบอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง และไม่ต้องพยายามทำตัวให้ดูดีตลอดเวลา มันจะรู้สึกสบายแค่ไหน และนั่นคือความสัมพันธ์ที่มีค่าที่สุด การเป็นตัวของตัวเองยังแสดงถึงระดับของการรู้จักตัวเองและความรักในตัวเอง คนที่รักตัวเองเป็น จะไม่ยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ใครพอใจ เขาจะรู้ว่าเขาควรอยู่กับคนที่ยอมรับเขาได้ทั้งหมด ไม่ใช่แค่บางส่วน และไม่ใช่เฉพาะในเวลาที่เขาทำตามความคาดหวังของอีกฝ่ายเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าความสัมพันธ์ทั่วไป มันคือความเข้าใจระหว่างสองคนที่เต็มไปด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน บางครั้งเราอาจกลัวว่า การเป็นตัวของตัวเองจะทำให้ใครบางคนไม่ชอบเรา แต่ในทางกลับกัน ถ้าใครบางคนจะไม่ชอบเราเพียงเพราะว่าเราเป็นเรา นั่นแปลว่าเขาไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในชีวิตของเราเลย เพราะความรักที่แท้จริงไม่ใช่การเปลี่ยนใครสักคนให้เป็นในสิ่งที่เราต้องการ แต่คือการมองเห็นในความไม่สมบูรณ์แบบของเขาและยังเลือกจะอยู่เคียงข้างเขาอยู่ดี ในท้ายที่สุด การเป็นตัวของตัวเองคือการให้เกียรติกับชีวิตของเราเอง มันคือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรสำเร็จของความรักหรือความสำเร็จใด ๆ ทั้งสิ้น เราเพียงแค่ต้องรู้จักและยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอย่างแท้จริง เมื่อเราทำได้แบบนั้น เราจะดึงดูดคนที่ใช่ และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ามากกว่าแค่ความหลงใหลชั่วคราว แต่มันจะเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความจริง ความเข้าใจ และความสบายใจ ซึ่งหายากและมีค่าอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน 2. การใส่ใจอย่างลึกซึ้ง คือศิลปะของการมองเห็น รับรู้ และเข้าใจในสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากคำพูดหรือการกระทำภายนอก มันไม่ใช่แค่การจำวันเกิดหรือซื้อของขวัญให้ในวันพิเศษเท่านั้น แต่คือการสังเกตสิ่งเล็กๆ ที่อีกฝ่ายอาจไม่ได้พูดออกมา เป็นการตั้งใจฟังแม้ในเวลาที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย และเป็นการอยู่เคียงข้างในวันที่ไม่มีเรื่องสนุกหรือน่าตื่นเต้น สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่หล่อหลอมความรักให้แน่นแฟ้น ลึกซึ้ง และจริงใจมากขึ้นกว่าที่ตาเห็น ในยุคที่ผู้คนมักเร่งรีบ และจดจ่ออยู่กับหน้าจอมากกว่าดวงตาของคนตรงหน้า การใส่ใจจึงกลายเป็นสิ่งหายาก แต่ก็ยิ่งมีคุณค่าเมื่อมีใครสักคนที่ทำได้จริง คนเราทุกคนล้วนอยากรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย มีคุณค่า และเป็นที่รับรู้จากใครสักคน เมื่อเรามีคนที่ใส่ใจเราจริงๆ เขาจะไม่ได้สนแค่ว่าเรากำลังทำอะไร แต่จะใส่ใจว่าเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญ เขาจะไม่เพียงแต่ถามไถ่ด้วยคำถามทั่วไป แต่จะฟังด้วยใจ และจับสังเกตจากน้ำเสียง ท่าทาง หรือแม้แต่ความเงียบ เพื่อเข้าใจสิ่งที่เราไม่ได้พูด การใส่ใจอย่างลึกซึ้งยังรวมไปถึงการจดจำรายละเอียดที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่กลับมีความหมาย เช่นการรู้ว่าอีกฝ่ายชอบกินอะไร ไม่ชอบอะไร เวลากังวลจะมีพฤติกรรมแบบไหน หรือแม้แต่การรู้ว่าเขาเงียบเพราะเหนื่อย ไม่ใช่เพราะไม่อยากคุย สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อถูกรวบรวมเข้าไว้ด้วยความจริงใจ จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราให้คุณค่ากับเขามากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกหรือสถานะทางสังคม แต่เราใส่ใจในตัวตน ความรู้สึก และประสบการณ์ชีวิตของเขาจริงๆ เมื่อความสัมพันธ์ดำเนินไป เรามักชินชากับกันและกันจนลืมความสำคัญของการใส่ใจ หลายคู่เริ่มต้นจากความหวาน ความโรแมนติก และการถามไถ่สารพัด แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเหล่านั้นค่อยๆจางหาย และถูกแทนที่ด้วยความเฉยชา นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายความสัมพันธ์เริ่มห่าง แม้จะยังรักกันอยู่ การใส่ใจจึงไม่ใช่สิ่งที่ทำแค่ช่วงแรกของความสัมพันธ์ แต่มันคือความตั้งใจที่ต้องรักษาไว้เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บางครั้ง การใส่ใจไม่จำเป็นต้องพูดออกมา แต่แสดงออกผ่านการกระทำ เช่นการเตรียมน้ำอุ่นให้ตอนอีกฝ่ายกลับบ้านเหนื่อยๆ การยอมฟังเขาพูดซ้ำๆเรื่องเดิมๆ เพราะรู้ว่าเขาต้องการปลดปล่อย หรือแม้แต่การอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆในวันที่เขาไม่อยากพูดอะไรเลย คนเรามักไม่ต้องการคำแนะนำเสมอไป แต่อยากได้แค่ใครสักคนที่อยู่ด้วยอย่างเข้าใจ และไม่ตัดสิน ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรามีความใส่ใจที่ลึกพอจะมองเห็นความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง อีกมิติหนึ่งของการใส่ใจอย่างลึกซึ้ง คือการเคารพความเป็นตัวตนของอีกฝ่าย ไม่พยายามเปลี่ยนเขาให้เป็นในแบบที่เราต้องการ แต่เรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เพราะความใส่ใจที่แท้จริงไม่ได้มาพร้อมกับเงื่อนไข ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนใครให้เข้ากับเรา แต่คือการเปิดใจรับเขาทั้งหมด โดยไม่ลดทอนคุณค่าของตัวเองและของเขาเลย เมื่อเราทำได้แบบนี้ เราจะกลายเป็นคนที่เขารู้สึกไว้วางใจ อยากอยู่ใกล้ และรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้เปิดใจให้ ความรักที่เกิดจากความใส่ใจลึกซึ้งแบบนี้จะไม่ผูกพันกันแค่ภายนอก แต่จะผูกกันด้วยความเข้าใจ ความเห็นใจ และการเติบโตไปพร้อมกันในทุกช่วงเวลาของชีวิต ในท้ายที่สุด ความใส่ใจไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็ทำได้ และไม่ใช่สิ่งที่แกล้งทำได้ตลอดไป เพราะมันต้องมาจากความรู้สึกจริง มาจากความตั้งใจที่จะเข้าใจและเห็นคุณค่าในตัวอีกฝ่ายอย่างแท้จริง การใส่ใจจึงเป็นทั้งการให้ และการยอมรับ เป็นของขวัญล้ำค่าที่ใครได้รับแล้วก็ยากจะลืม และเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดของความรักที่มั่นคงและยั่งยืน 3. การสร้างความสบายใจให้กับใครสักคน ถือเป็นหนึ่งในรูปแบบของความรักที่ลึกซึ้งและมีพลังมากที่สุด เพราะในความสัมพันธ์ไม่ว่าแบบใด คนเราล้วนต้องการพื้นที่ที่ทำให้รู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องระวังคำพูดทุกประโยค และไม่ต้องคาดเดาว่าอีกฝ่ายจะคิดยังไงกับสิ่งที่เราทำหรือพูดออกไป ความสบายใจจึงกลายเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง ที่เมื่อเรากลับเข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ใจก็ยังรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความคาดหวัง และแรงกดดันจากรอบด้าน คนเรายิ่งต้องการใครสักคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา อยู่ด้วยแล้วไม่รู้สึกว่าเรากำลังถูกตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ คนที่อยู่ด้วยแล้วเราสามารถพูดได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ของชีวิต โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนแอหรือไม่น่ารัก คนแบบนี้ไม่ได้มีอยู่ทั่วไป เพราะมันต้องเกิดจากการสร้างความรู้สึกปลอดภัยระหว่างกันมาอย่างต่อเนื่อง เป็นความเข้าใจที่ไม่ได้ต้องใช้คำพูดมาก แต่สัมผัสได้จากพลังงานบางอย่างของอีกฝ่าย ความสบายใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนที่เงียบ สุภาพ หรือยอมทุกอย่างให้เขาแฮปปี้ตลอดเวลา แต่คือการรู้จักกันดีพอจนสามารถเป็นพื้นที่ให้เขาหายใจได้เต็มปอดในวันที่เหนื่อย และเป็นกำลังใจในวันที่เขาหวั่นไหว การสร้างความสบายใจจึงมักเริ่มต้นจากความเข้าใจและการยอมรับในความแตกต่าง ไม่ใช่การพยายามปรับอีกฝ่ายให้เป็นแบบที่เราคาดหวัง แต่คือการเรียนรู้ว่าเขาเป็นแบบไหน และเราจะอยู่กับเขาในแบบที่เขาเป็นได้อย่างไร โดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไป คนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจมักไม่ใช่คนที่พูดเก่ง หรือทำให้เราหัวเราะได้ตลอดเวลาเท่านั้น แต่คือคนที่สามารถอยู่เงียบๆไปกับเราได้โดยไม่ทำให้บรรยากาศอึดอัดเลย เป็นคนที่เราสามารถเล่าเรื่องน่าอาย เรื่องล้มเหลว หรือแม้แต่ความคิดฟุ้งซ่านในหัว โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองเป็นคนแย่ หรือไม่สมบูรณ์แบบ ความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายๆ แต่เมื่อมีแล้ว มันจะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงของความรัก อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสบายใจคือความสม่ำเสมอ คนเราจะรู้สึกผ่อนคลายและวางใจได้เมื่ออีกฝ่ายมีพฤติกรรมที่คาดเดาได้ ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง ความเสมอต้นเสมอปลายในคำพูด การกระทำ และท่าทีคือสิ่งที่ช่วยให้เราเชื่อว่า ไม่ว่าเราจะเป็นยังไง อีกฝ่ายจะยังอยู่ตรงนี้ ไม่เดินหนีในวันที่เราล้มเหลว หรือเย็นชาในวันที่เราทำผิดพลาด ความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกสบายใจจึงมักไม่ได้หวือหวา แต่มันมีพลังมหาศาลเพราะให้ความรู้สึกมั่นคงทางใจ นอกจากนี้ การรับฟังโดยไม่ตัดสินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญของความสบายใจ คนเราส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการคำแนะนำในทุกเรื่อง แต่แค่ต้องการใครสักคนที่ฟังและเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น แม้เขาอาจไม่เห็นด้วยกับทุกสิ่งที่เราพูด แต่เขายังรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และไม่รีบสรุปว่าเราผิดหรือถูก แค่นั้นก็พอที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ การสร้างความสบายใจให้กันยังช่วยให้เกิดความไว้ใจ และเมื่อมีความไว้ใจ ความสัมพันธ์ก็สามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องอาศัยความพยายามแบบฝืนๆ เพราะต่างฝ่ายต่างกล้าพูดความรู้สึกจริงของตัวเองออกมาอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องเดาใจ และไม่ต้องเหนื่อยกับการรักษาภาพลักษณ์ของความเป็นคนรักที่ดีตลอดเวลา สิ่งนี้นำไปสู่ความรักที่ลึกและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว ความสบายใจคือของขวัญที่มีคุณค่ามากที่สุดชิ้นหนึ่งในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาดีแค่ไหน ฐานะดีแค่ไหน หรือมีความสามารถมากเพียงใด แต่ถ้าอยู่ด้วยแล้วทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ผ่อนคลาย หรือไม่เป็นตัวเอง ความสัมพันธ์นั้นก็จะค่อยๆหมดความหมายไปในที่สุด เพราะสิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุด ไม่ใช่แค่ความตื่นเต้น หรือความหลงใหลในช่วงแรก แต่คือใครสักคนที่เราจะกลับมาอยู่ด้วยได้ทุกครั้งในวันที่ทั้งโลกทำให้เรารู้สึกแย่ และเขาคนนั้นยังคงมองเราเหมือนเดิม พร้อมให้เราวางใจและพักใจได้เสมอ โดยไม่ต้องพยายามอะไรเลยนอกจากการเป็นตัวเราเอง 4. การสื่อสารอย่างจริงใจ คือหัวใจของความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน เพราะไม่ว่าจะรักกันมากแค่ไหน ถ้าขาดการสื่อสารที่ชัดเจนและมาจากความรู้สึกที่แท้จริง ทุกอย่างก็สามารถพังทลายลงได้ในพริบตา การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดให้มาก แต่คือการพูดในสิ่งที่ควรพูด พูดอย่างมีน้ำใจ และพูดในเวลาที่เหมาะสม การสื่อสารอย่างจริงใจจึงไม่ใช่แค่การพูดออกมาตรงๆ แต่ยังรวมถึงการฟังอย่างตั้งใจ และการเปิดพื้นที่ให้ทั้งสองฝ่ายกล้าพูดในสิ่งที่รู้สึก โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสินหรือถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี คนเรามักเข้าใจผิดว่าการพูดตรงไปตรงมาคือความจริงใจทั้งหมด แต่ความจริงแล้วความจริงใจต้องควบคู่กับความเคารพ ความอ่อนโยน และความเข้าใจในหัวใจของอีกฝ่าย การพูดด้วยอารมณ์โกรธหรือประชดประชันอาจเป็นการระบายความรู้สึกจริง แต่ไม่ใช่การสื่อสารที่เกิดจากความจริงใจ เพราะมันทำร้ายมากกว่าทำให้เข้าใจกัน ในทางกลับกัน การกล้าบอกความรู้สึกในแบบที่คิดและรู้สึกจริงๆ โดยไม่แต่งเติม ไม่ซ่อนเร้น และไม่บิดเบือน แต่ยังรักษาน้ำใจของคนฟังไว้ได้ นั่นคือความจริงใจที่แท้จริงในการสื่อสาร ความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เฉพาะเวลามีปัญหาเท่านั้น แต่รวมถึงการพูดคุยถึงเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันด้วย เพราะการพูดเรื่องเล็กๆ เหล่านั้นคือการสร้างความคุ้นเคย สร้างพื้นที่ปลอดภัย และทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันและกัน บางคนเก็บความรู้สึกไว้เพราะไม่อยากให้เกิดปัญหา แต่การเงียบมากเกินไปกลับยิ่งทำให้ความเข้าใจผิดสะสม และกลายเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำลายความสัมพันธ์ในวันที่อารมณ์ถึงจุดเดือด การสื่อสารอย่างจริงใจจึงเป็นการฝึกความกล้าในการเปิดใจ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะกล้าพูดในสิ่งที่รู้สึกจริงๆ หลายคนกลัวจะเสียใจ กลัวจะโดนปฏิเสธ หรือกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ แต่ความกลัวเหล่านั้นจะค่อยๆหายไป เมื่ออีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะรับฟัง โดยไม่ตัดสินหรือผลักไส ถ้าทั้งสองคนในความสัมพันธ์สามารถสร้างพื้นที่แบบนี้ให้กันได้ การสื่อสารก็จะกลายเป็นสิ่งที่พาให้รักกันลึกขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ได้ง่ายขึ้นมาก ความจริงใจยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดความคาดหวังที่ไม่จำเป็น เพราะเมื่อเราเปิดเผยความต้องการ ความกลัว หรือข้อจำกัดของตัวเองให้คนรักรับรู้ เขาก็จะไม่ต้องเดา และเราก็ไม่ต้องหวังให้เขาเข้าใจโดยไม่พูดออกมา คนส่วนใหญ่มักคาดหวังให้คนรักอ่านใจเราออก โดยลืมไปว่าความรักไม่ใช่เวทมนต์ ไม่มีใครอ่านใจใครได้ตลอดเวลา และความเงียบก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง การพูดออกมาในสิ่งที่รู้สึกจึงเป็นการแสดงความเคารพทั้งต่อตัวเองและต่ออีกฝ่าย เพราะมันทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจน และลดความคลุมเครือที่อาจกลายเป็นต้นเหตุของความห่างเหินในอนาคต ในอีกมุมหนึ่ง การสื่อสารอย่างจริงใจยังรวมถึงการยอมรับว่าเราก็ผิดพลาดได้เช่นกัน คนที่กล้าขอโทษอย่างจริงใจเมื่อตัวเองผิด หรือกล้ายอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ของตัวเอง คือคนที่น่าเชื่อถือและมีเสน่ห์ในระยะยาว เพราะความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้ต้องการคนที่เพอร์เฟกต์แต่อยากได้คนที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน การยอมพูดคำว่าผิด ยอมเปิดใจรับฟังความรู้สึกของอีกฝ่าย และกล้ายอมรับว่าตัวเองอาจมีบางจุดที่ต้องปรับปรุง คือสิ่งที่ทำให้คนสองคนรักกันได้อย่างมีวุฒิภาวะและมั่นคง ท้ายที่สุดแล้ว การสื่อสารอย่างจริงใจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในวันเดียว แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆฝึก ฝึกที่จะฟัง ฝึกที่จะพูด ฝึกที่จะเข้าใจทั้งตัวเองและคนตรงหน้า การที่เรากล้าพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ แม้จะเป็นเรื่องยาก เป็นการสร้างความเชื่อใจ เป็นการสะท้อนว่าความสัมพันธ์นี้มีค่าพอที่เราจะยอมเปลือยใจ และยอมเปิดพื้นที่ให้อีกฝ่ายได้ทำเช่นเดียวกัน เมื่อความสัมพันธ์ใดมีการสื่อสารที่จริงใจเป็นรากฐาน ทุกปัญหาก็สามารถแก้ไขได้ และทุกความไม่เข้าใจก็สามารถพูดคุยกันได้อย่างสร้างสรรค์ เพราะทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าความรักที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการเห็นพ้องเสมอไป แต่เกิดจากการกล้าจะเข้าใจ แม้ในวันที่ไม่เห็นด้วยกันเลยก็ตาม 5. การทำสิ่งเล็กๆด้วยความตั้งใจ เป็นสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่อยู่กันมานาน หรือในช่วงที่ความรักเข้าสู่จุดที่เริ่มคุ้นชิน แต่แท้จริงแล้ว สิ่งเล็กๆเหล่านี้กลับมีพลังมหาศาลกว่าที่เราคิด มันอาจไม่ได้หวือหวา ไม่ใช่ของขวัญราคาแพง ไม่ใช่คำพูดโรแมนติกที่ซึ้งกินใจในทุกวินาที แต่กลับเป็นสิ่งที่สร้างความรู้สึกดีอย่างลึกซึ้ง เป็นเหมือนการสะสมความใส่ใจอย่างเงียบๆ ที่ค่อยๆก่อตัวจนกลายเป็นความรักที่มั่นคงและอบอุ่นเกินกว่าจะอธิบายได้ คนเรามักจดจำเรื่องใหญ่ๆ ได้ไม่นานเท่าเรื่องเล็กๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆด้วยความตั้งใจ เรื่องเล็กๆ เหล่านี้อาจเป็นการส่งข้อความให้กำลังใจในวันที่อีกฝ่ายดูเหนื่อย การจดจำว่าคนรักไม่ชอบใส่พริกในอาหาร การหยิบเสื้อกันฝนติดรถไว้ให้โดยไม่ต้องบอก หรือแม้แต่การวางมือเบาๆบนไหล่ในวันที่อีกฝ่ายเงียบเกินไป มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาเซอร์ไพรส์แล้วตื่นเต้นในทันที แต่มันคือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามีใครบางคนที่คอยมองอยู่เสมอ แม้ในวันที่เราไม่ได้ร้องขออะไรเลย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนในความรัก เป็นการบอกโดยไม่ใช้คำพูดว่าเราแคร์ เราสังเกต และเราใส่ใจในสิ่งที่บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะแท้จริงแล้ว ความรักไม่ได้เติบโตจากช่วงเวลายิ่งใหญ่เสมอไป แต่มันเติบโตจากการที่มีใครสักคนทำสิ่งเล็กๆ ให้เราอย่างสม่ำเสมอ และไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นภาระ นั่นต่างหากคือความหมายที่แท้จริงของการดูแลกัน เมื่อใครสักคนทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความตั้งใจ สิ่งนั้นจะกลายเป็นความทรงจำที่ติดอยู่ในใจของอีกฝ่ายได้นานมาก เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นจากหน้าที่ แต่มาจากความรักล้วนๆ เช่นการที่คนรักจำได้ว่าเราชอบฟังเพลงแบบไหนตอนขับรถไกลๆ หรือชอบนั่งมุมไหนในร้านกาแฟ ความตั้งใจเหล่านี้อาจดูไม่สำคัญกับคนภายนอก แต่สำหรับคนที่ได้รับ มันกลับเต็มไปด้วยความหมาย เพราะมันแสดงออกว่าอีกฝ่ายไม่เคยมองข้ามตัวตนของเราเลย บางครั้ง คนที่อยู่ด้วยกันมานานมักลืมสิ่งเหล่านี้ไปเพราะความเคยชิน ความรักในช่วงแรกอาจเต็มไปด้วยการพยายามเอาใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายคนก็เริ่มลดความพยายามนั้นลงโดยไม่รู้ตัว และคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะเข้าใจว่ายังรักกันอยู่ แม้ไม่ได้แสดงออกเหมือนเดิม แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของช่องว่างที่ค่อยๆขยายตัว เพราะไม่มีใครรู้ว่าอีกฝ่ายยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหม การทำสิ่งเล็กๆด้วยความตั้งใจ จึงไม่ใช่เรื่องที่ควรทำแค่ในช่วงแรกของความสัมพันธ์ แต่มันควรเป็นสิ่งที่ต่อเนื่อง เป็นเหมือนการรดน้ำต้นไม้เล็กๆ ที่ต้องการความสม่ำเสมอ แม้จะไม่เห็นผลในทันที แต่มันจะผลิดอกในวันที่เราคาดไม่ถึง ความตั้งใจยังทำให้สิ่งธรรมดากลายเป็นสิ่งพิเศษ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะยอมเสียเวลาเพื่อใส่ใจรายละเอียดในชีวิตของใครอีกคน การยอมตื่นเช้าเพื่อเตรียมของให้เขา การแวะซื้อของที่เขาชอบโดยไม่ต้องให้ขอ หรือการถามไถ่เรื่องเล็กๆ เช่นวันนี้เหนื่อยไหม หรือเจออะไรที่ทำให้ยิ้มได้บ้าง สิ่งเหล่านี้คือการแสดงออกถึงความรักที่มั่นคง และจริงใจ ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องอลังการ แต่มันเต็มไปด้วยพลังที่ทำให้คนรู้สึกว่าเขามีคุณค่า ท้ายที่สุดแล้ว ความรักไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่ดี แต่คือการทำให้กันและกันรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกลืมในทุกวันธรรมดา การทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความตั้งใจคือการบอกว่า ฉันเห็นคุณ ฉันรับรู้ถึงตัวตนของคุณ และฉันเลือกที่จะใส่ใจคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่เพราะคุณพิเศษกว่าใคร แต่เพราะคุณคือคนที่ฉันอยากให้ความรักในทุกๆวัน ไม่ใช่แค่ในโอกาสพิเศษ การกระทำแบบนี้ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แต่ต้องใช้หัวใจ และนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในความสัมพันธ์ทุกแบบบนโลกใบนี้ ข้อควรระวังในการสร้างความรักหรือความสัมพันธ์กับใครสักคน คือสิ่งที่หลายคนมักละเลย เพราะเวลารู้สึกรักหรือชอบใครอย่างรุนแรง เรามักจะถูกความรู้สึกพาไปโดยไม่ทันได้หยุดคิดว่าเรากำลังทำอะไร หรือส่งผลอะไรต่อทั้งตัวเราและคนตรงหน้า ความรักนั้นเป็นสิ่งสวยงาม แต่ถ้าขาดสติหรือขาดการยับยั้งชั่งใจ มันก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายทั้งเราและคนที่เรารักได้อย่างไม่รู้ตัว ความรู้สึกลึกซึ้งสามารถผลักให้เราทำบางอย่างที่เกินขอบเขต เช่นการพยายามครอบครอง การคาดหวังให้เขาต้องรักเรากลับ หรือแม้แต่การเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขารู้สึกสนใจ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ควรระวัง เพราะแม้มันจะมาจากความตั้งใจที่ดี แต่มันอาจกลายเป็นความกดดันที่อีกฝ่ายไม่สามารถรับไหวได้ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ การยอมสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปเพื่อให้ได้มาซึ่งความรัก ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนบุคลิก ความชอบ หรือการละทิ้งสิ่งที่เคยเป็นตัวเราจริงๆ เพื่อให้คนคนนั้นหันมามองหรือพึงพอใจในตัวเรา เพราะเมื่อเราพยายามจะเป็นในแบบที่เขาชอบ เราอาจจะได้ความสนใจในช่วงแรก แต่สุดท้ายเราจะเหนื่อยและหลงทางกับตัวตนของตัวเองในระยะยาว การเปลี่ยนตัวเองเพราะแรงกดดันหรือความกลัวว่าจะไม่ถูกรัก ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง และมันมักจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยดีพอ ทั้งที่ความจริงแล้วเราแค่ไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา การคาดหวังสูงเกินไปคืออีกหนึ่งกับดักของความสัมพันธ์ที่ควรระวังอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเรารักใครสักคน เรามักจะหวังว่าเขาจะทำทุกอย่างให้เราเหมือนที่เราทำให้เขา แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครสามารถเติมเต็มทุกความต้องการของเราได้ทั้งหมด การหวังว่าเขาจะเข้าใจเราโดยไม่ต้องพูด หวังว่าเขาจะอยู่กับเราเสมอแม้ไม่มีเวลา หรือแม้แต่หวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่างเพื่อเรา ล้วนแล้วแต่เป็นความคาดหวังที่ไม่มีความเป็นธรรมกับเขาเลย และยิ่งคาดหวังมากเท่าไหร่ เมื่อไม่เป็นไปตามนั้นเราก็จะยิ่งผิดหวัง จนกลายเป็นความเสียใจที่เกิดขึ้นจากความคาดหวังของตัวเราเอง ไม่ใช่จากการกระทำของเขาโดยตรง อีกสิ่งที่ควรระวังคือ การทำให้ความรักกลายเป็นภาระของอีกฝ่าย ความรักที่แท้จริงไม่ควรเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกอึดอัด หรือเหมือนต้องรับผิดชอบความรู้สึกของกันและกันตลอดเวลา บางคนเมื่อรักมากก็เริ่มควบคุมอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว เช่นการถามตลอดว่าอยู่ไหน ทำอะไร ทำไมตอบช้า หรือแม้แต่รู้สึกไม่พอใจเมื่อเขาอยากมีเวลาอยู่กับตัวเอง ทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนความห่วงใย แต่ถ้าไม่มีขอบเขตที่ดีพอ มันจะกลายเป็นความกดดันที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าความรักครั้งนี้กำลังพรากอิสระ และพื้นที่ส่วนตัวไปทีละนิด ความรักไม่ควรทำให้คนสองคนต้องรู้สึกเหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา แต่ควรเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกสบายใจ ผ่อนคลาย และได้เป็นตัวเองที่สุดเมื่ออยู่ด้วยกัน ความรีบร้อนคืออีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังอย่างยิ่งในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น หลายคนเมื่อรู้สึกว่าใช่ ก็อยากให้ความสัมพันธ์พัฒนาเร็วที่สุด อยากให้เขารู้สึกเหมือนกัน อยากให้เป็นของกันและกันในทันที แต่ความรักที่รีบร้อนมากเกินไปมักสร้างความอึดอัดให้กับอีกฝ่าย และอาจทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังกดดันโดยไม่ตั้งใจ ความรู้สึกที่ดีต้องใช้เวลาในการเติบโต ต้องมีช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กัน ค่อยๆเข้าใจในข้อดีข้อเสียของกันและกัน ไม่ใช่แค่พยายามเร่งให้ความสัมพันธ์ไปถึงจุดที่เราต้องการเร็วที่สุด เพราะความรักที่มั่นคงและยั่งยืนไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากความเข้าใจและความพร้อมของทั้งสองฝ่าย สุดท้ายคือ การลืมดูแลตัวเองในระหว่างที่พยายามดูแลความสัมพันธ์ เพราะเมื่อเราทุ่มเทให้กับใครสักคนมากเกินไปโดยไม่เหลือเวลาให้กับตัวเอง เราจะเริ่มสูญเสียความมั่นใจ ความสดใส และความเป็นตัวเองไปอย่างไม่รู้ตัว เราอาจเริ่มรู้สึกว่าเรามีค่าแค่ตอนที่อีกฝ่ายให้ความสนใจ หรือรู้สึกดีแค่ตอนที่ได้รับการตอบกลับในแบบที่เราคาดหวัง ความรู้สึกเหล่านี้อันตรายมาก เพราะมันทำให้คุณค่าของตัวเองผูกติดอยู่กับการกระทำของอีกคนโดยสิ้นเชิง และเมื่อวันหนึ่งอีกฝ่ายไม่สามารถตอบสนองความต้องการเหล่านั้นได้อีกต่อไป เราก็จะรู้สึกว่าทั้งชีวิตของเราพังลงไปพร้อมกัน ทั้งที่ความจริงแล้วความรักที่ดีควรทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่น้อยลง การสร้างความรักให้ยั่งยืนไม่ใช่แค่การให้และรับ แต่คือการเข้าใจว่ามีพื้นที่ตรงกลางที่เราต้องระวังไม่ให้ก้าวล้ำกันเกินไป เป็นการเรียนรู้ที่จะดูแลกันด้วยความพอดี รักกันอย่างมีสติ และไม่หลงไปกับความรู้สึกที่รุนแรงจนมองไม่เห็นผลกระทบที่ตามมา เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเพียงชั่วครู่ แต่คือความรักที่ทำให้หัวใจสงบ และมั่นคงได้ในระยะยาว โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเปลี่ยน และไม่ต้องสูญเสียตัวเองเพื่อรักษามันไว้เลยแม้แต่นิดเดียว